สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแกงส้มปลาทูกับลอกอนะคะ ก่อนอื่นเอาปลามาขูดเกล็ดเอาขี้ออก แล้วก็สไลด์ข้างละสองทีนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปล้างนะคะ ให้สะอาดแล้วก็ตั้งไว้นะคะ หันไปตั้งน้ำร้อนให้เดือด พอน้ำเดือดก็หลายเคยกับเครื่องแกงลงไปนะคะ สีน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปเลย ใส่เกลือ หลังจากนั้นก็ใส่ลอกอลงไปก่อนให้สุกนะคะ เพราะว่าปลาไม่ต้องให้เดือดนาน ปลาจะสุกเร็วค่ะ ก็เลยใส่ปลาทีหลังนะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยปลาค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ตั้งให้น้ำเดือด น้ำแกงเดือดคลักๆ แล้วค่ะ สุกแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟร้อนๆ ค่ะ แล้วก็หันไปทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ตั้งไฟให้ร้อนนะ แล้วก็หมูลงไปทอดค่ะ บูมจะพยายามผัดหลายๆ รอบนะคะ จะช่วยให้น้ำมันไม่ฉุดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ หายเหนื่อยๆ ได้พันนี้แล้ว สุดยอดเลยค่ะ แกงส้มแล้วมันเข้ากับหมูสามชั้นทอดนะคะ ขาดไม่ได้คือลูกท้อนะคะ ว่าแล้วก็มากินกันเลยค่ะ หรอยมากเลยค่ะ หายากเลย เพื่อนๆ ลองเอาไปทำกันแลนะคะ ทำไม่ยากค่ะ แถมประหยัดเงินด้วยค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ